นี่คือเคล็ดลับบำรุงผิวของเบลในทุกเช้านะคะทุกคน เจลแตงโมซิสต้าตัวนี้เลยค่ะ เจลตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่อง บำรุงผิวนะคะทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นค่ะ ผิวดูอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลดรอยจุดด่างดำค่ะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสนะคะบำรุงหลังออกแดดดีมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันเลยค่ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการแต่งหน้าของเราในวันนี้ค่ะเบลก็ปกติเนี่ยเวลาที่อยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ก็คือแบบจะไปซ้อมร้องเพลงซ้อมคอนเสิร์ตอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือตอนนี้เราอยู่กรุงเทพนะคะ ก็คือเราคิดถึงบ้านนะคะ คิดถึงบ้านมากๆ วันนี้เราก็เลยอยากจะไปหากิจกรรมที่มันคล้ายๆกับอยู่บ้านนะคะทำกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาแต่งหน้าก่อนนะคะ เราก็จะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ ทุกคนอันดับแรกนะคะ ต้องทาครีมกันแดดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้า เป็น EE ครีมแตงโมซิต้ากันแดดตัวนี้เลยค่ะ เป็นกันแดดที่ดีมากๆนะคะ ที่เบลใช้ เห็นไหมคะทุกคน เนื้อครีมเนี่ยเวลาที่เราทำแบบนี้มันจะแตกตัวเป็นน้ำด้วยนะคะเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ แบบว่าทำให้มันบางเบาอะค่ะ ทุกคนมันเกลี่ยง่ายมากๆเลย แล้วก็ทำให้หน้าไม่มันด้วยนะคะ กันแดดด้วย เราก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ เราก็จะออกไปข้างนอกกันเลยนะคะ รอติดตามได้เลยว่าเบลจะไปที่ไหน ไปกันเลยค่ะ และเราก็ถึงที่ทำกิจกรรมของเราแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งธรรมนาจังหวัดนครปฐมค่ะ ที่นี่นะคะเขาบอกว่าอากาศดีมาก แล้วก็มีที่เลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ ให้ทำมากมายเลยนะคะ พูดแล้วเนี่ยน่าสนุกมากๆค่ะ แล้วก็มีร้านกาแฟให้ชิมด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำกิจกรรมอะไรตามเบลมาเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับพี่นัทค่ะพี่นัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนที่จะพาเราไปทำกิจกรรมในวันนี้นะคะจะพาเราไปเกี่ยวข้าวในวันนี้นะคะต้องทำยังไงบ้างคะพี่นัท
ก็คือเดี๋ยวเราจะมีเคียวให้นะครับ
ค่ะ
มีให้น้องอันหนึงแล้วก็ของผมอันหนึง
โอเค
โอเคปกติอะเวลาชาวนาเขาจะเกี่ยวข้าวนะเขาจะเกี่ยวจับแล้วก็เกี่ยวข้าวแต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราไม่ชำนาญก็คือเดี๋ยวเราจะหันทางนี้แล้วก็เกี่ยวออก
เกี่ยวออก
โอเคครับเดี๋ยวเราไปทางนู้นเลย
โอเคไปกันเลยค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวถามก่อนน้องเบลนี่เคยดำนามาก่อนไหมหรือว่าเคยเกี่ยวข้าวไหมเคยใช่ไหมครับโอเค
เคยค่ะเคยเพราะหนูเป็นคนอีสาน
อ๋อคนอีสานเหรอโอเคงั้น่ก็ไม่ยากแล้ว
ใช <laughs>
อ่ะทีนี้เราก็จะมาก่อนที่เราจะดำนาอยากจะให้ได้เกี่ยวข้าวก่อน
ค่ะ
นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเกี่ยวข้าวเลย
พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
โอเค ยกขาสูงๆนะครับผม
<laughs>
<laughs> จับต่ำครับโอเค
พร้อมหรือยัง เบลพร้อมหรือยัง <laughs> เย้
โอเคครับ
<laughs> ได้แล้วค่ะ
เนี่ยได้แล้วครับข้าวช้อนหนึ่งกลับไปนี่หลับฝันดี หมดแรงก่อนไม่ได้เกี่ยวแล้วเดินก็หมดแรงแล้ว นี่เลย
ถึงแล้วค่ะตรงนี้นะคะที่เราจะทำกิจกรรมที่2นะคะ
ใช่ ถูกต้องครับ มาดูกันว่าของน้องเบลของพี่ใครมันจะตรงกว่ากันโอเคไหมเดี๋ยวเล่นนู้นเลยเล่นนู้นเลย
<laughs> ทำเป็นแถวนะคะ
โอเคทำเป็นแถวเลยครับ
กดลงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม แค่ให้รากมันอยู่ในดินก็พอครับ
อ๋อ
แล้วก็เดินถอยหลังอย่างนี้
<laughs> ตรงบนเนาะนี่ <laughs> ตรงไม่ตรงไม่รู้ค่ะแต่ที่รู้ๆทำได้ก็บุญแล้วค่ะ <laughs> นี่นะคะ
เนี่ยครับไอ้ที่เห็นเป็นแนวๆอย่างเงี้ยรู้ป่าวเด็กอายุเท่าไหร่ทำ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
ไม่เกิน5 ขวบ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
โอ้โห เราจะยอมแพ้เด็กๆไม่ได้นะคะทุกคน <laughs>
โอเคครับแล้วงี้น้องเบลไม่กลัวแดดเหรอครับ
บอค่ะเพราะว่าเบลมี่ครีมตัวนี้ค่ะเป็น EE ครีมแตงโมซิต้าค่ะซ่องนี้เลยค่ะซ่องสีแดงซ่องนี้นะคะมันสิซอยคุ้มมันกันเหงื่อกันน้ำกันแดดพร้อมค่ะถ้าแล้วหน้ากะสิเนียนขาวใสแบบนี้เลยค่ะเนียนบ่
เนียน
สุดยอดค่ะสวัสดีเพื่อน <laughs> ชื่ออะไร ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะไปทำภารกิจที่3กันแล้วนะคะเราจะไปทำอะไรนะคะเดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะไปกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นภารกิจที่3ของเรานะคะในวันนี้เป็นกิจกรรมที่3นะคะวันนี้เราอยู่กับพี่อะไรคะ
เจ้ยค่ะ
พี่เจ้ยนะคะแล้วก็พี่นัทอีกเช่นเคยนะคะวันนี้
ใช่ <laughs> เจอกันอีกแล้ว
ภารกิจที่3เราจะมาทำอะไรกันคะ
อ๋อวันนี้จะมาเป็นผ้ามัดย้อม
ทำผ้ามัดย้อมค่ะ
จากสีธรรมชาติ
อ๋อ
ใช่
มีสีจากอะไรบ้างคะธรรมชาติ
ตอนนี้ที่เราใช้ก็จะเป็นสีเหลืองจากขมิ้นอย่างเดียวนะคะ
อ๋อ
ผ้าที่ใช้เราก็จะเป็นผ้าจากใยธรรมชาติหรือว่าผ้าป่านมัสลินจะเป็นตรงนี้โอเค ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะก็เริ่มจากวางผ้าไว้แบบนี้
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะค่ะเรามัดเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปใส่หม้อต้มสีกันนะคะ
หย่อนไปก่อนเลย
หย่อนไปเลย
นานไหมครับลงไป
ประมาณ5 นาทีค่ะในนี้ก็จะมีขมิ้นกับเกลือ
สีเหมือนนี่เลยนะ จีวรพระ
คุณพระ ไม่ต้องกลัวมีเพื่อนกันเยอะตรงนั้น อันนี้ก็จะเป็นแผ่นข้าวเกรียบว่าว
ที่ขอนแก่นนะคะ ทุกคนจะเรียกว่าเขาโปงเปงค่ะ ภาษาอีสานนะคะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมต่างๆ มามากมายแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าหน้าเราเนี่ยไม่มันเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ตัวนี้ค่ะทุกคนเป็นเจลแตงโมซิต้านะคะทำให้หน้าของเราเนี่ยชุ่มชื้นอิ่มน้ำแล้วก็ทาหลังออกแดดนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ หาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยจ้า เดี๋ยวเบลก็จะกลับไปเตรียมตัวแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าคืนนี้เบลก็มีงานคอนเสิร์ตนะคะ แล้วเราก็มาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคืนนี้นะคะเบลก็มีไปเล่นคอนเสิร์ตต่อนะคะ เราก็เลยจะมาแต่งหน้าเพื่อเพิ่มความปังมากขึ้นนะคะ ทุกคนวันนี้เบลมีรองพื้นมาแนะนำค่ะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ รองพื้นแตงโมซิต้านะคะ จบในซองเดียวค่ะ หน้าเป๊ะผิวปังนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาเป็นรองพื้นเนื้อ matte นะคะ ทุกคนเกลี่ยง่ายมากๆค่ะ แล้วก็ติดทนนานมากๆ เราจะไปคอนเสิร์ตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ตัวนี้กันค่ะ และตอนนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะกับลุคนี้ของเบลนะคะ วันนี้เราก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยนะคะ เดี๋ยววันว่างๆเบลก็จะมาทำ vlog ให้ทุกคนได้รับชมอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปขึ้นคอนเสิร์ตก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ